เอาละครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Honor of Kings นั่นเองสำหรับเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมมือถือแนว MOBA นะครับ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยเปิดโหลดอยู่บน store บราซิลนะ เล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับ ตัวเกมเนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ที่สำคัญไม่ต้องต่อ VPN ก็เล่นได้นะครับผมและหลายคนเนี่ยถ้าเกิดเคยเล่นเกมนี้มาก่อนนะครับ จะบอกว่าเฮ้ยมันลอก ROV มาหรือเปล่าวะนะครับ มีคนเข้าใจผิดเยอะมากๆนะครับ ต้องบอกว่าเกมนี้มาก่อน ROV นะครับ แล้วก็เป็นต้นแบบ ROV โดยแท้จริงเลยแหละนะครับผมตัวละครหลายตัวนะครับ ถึงแม้ว่ารูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ในส่วนของการใช้ skill ต่างๆเนี่ยแทบจะคล้ายกันเลยนะครับผมในส่วนของแผนที่หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะครับ จะมีบางส่วนที่มันจะปรับเปลี่ยนไปแค่นั้นเองนะครับผมบอกไว้ตรงนี้นะ อย่าเข้าใจผิดนะครับว่าเป็นเกมที่ ลอกเลียนแบบ ROV มานะครับ อันนี้ไม่ใช่ ในส่วนของตัวเกมเนี่ยนะครับ ตรงหน้าเมนูหลักก็จะมีเมนูประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราจะสามารถดูได้นะว่าเราเคยเล่นกับใครไปบ้างแล้วเห็นไหมครับ ตรงนี้ด้านขวาของจอนะครับที่ผมเลื่อนๆอยู่เนี่ยนะครับผมเราสามารถที่จะมาทำการ add เพื่อนกับพวกเขาได้นะครับผมเป็นคนที่แบบเราไปเคยเล่นกับเขามาประมาณนี้นะครับ ส่วนต่อมาเนี่ยเรามาดูตัวฮีโร่บ้างนะครับเนี่ยตรงเมนูฮีโร่นะครับฮีโร่ก็มีหลากหลายตัวมากๆนะครับแล้วต้องบอกว่าเกมนี้ภาพถือว่าค่อนข้างสวยมากๆเลยนะครับผม นี่ครับเป็นตัวละครผมจำไม่ได้แล้วว่าตัวนี้มันเหมือนตัวไหนนะครับผมลองเล่นไปแค่ไม่กี่ตัวเองนะครับ หลักๆผมจะเล่นในเจ้าตัวนี้นะครับผมก็ลองดูเองแล้วกันนะว่าตัวละครเนี่ยมันเหมือนตัวไหนใน ROV นะครับแต่ย้ำอีกรอบหนึ่งว่ามันไม่ได้ลอก ROV มานะครับผมนี่ตัวละครก็มีหลากหลายตัวนะ แล้วก็จะมี skin ของเขาด้วยนะครับในแต่ละตัวนะเราสามารถมาดูได้นะครับว่าตัวละครตัวนี้นะครับใส่ rune อะไรใส่แบบ item อะไรยังไงนะครับเข้ามาปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ไอ้ตรงนี้เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะอัปเกรดได้นะเห็นไหมไอ้ตัว rune ต่างๆเนี่ยนะครับผม มาอัปเกรดด้านนอกก็ได้นะเนี่ยตัวละครก็ถือว่ามีมาค่อนข้างเยอะมากๆแล้วนะครับแต่จริงๆเนี่ยถ้าเกิดเป็นของ store จีนที่มันเปิดมานานนะครับบอกเลยว่าโคตรจะเยอะแล้วก็ตัวเกมนี้นะครับถือว่ากินพื้นที่เยอะพอสมควรเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครเน็ตไม่แรงเนี่ยอาจจะต้องรอนานหน่อยนะครับกว่าที่มันจะอัปเกรดได้หมดนะครับผมโอเคทีนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการเล่นเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเมนูพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีนึงนะครับผมก็เนี่ยมันจะมีให้เราเลือกนะว่าเราจะไปเล่นโหมดไหนนะครับตรงนี้แต่ว่าผมจะเล่นโหมดลง rank เลยแล้วกันนะครับเนี่ยกดสตาร์ทเข้ามาเห็นไหมฮะอันนี้จะไปลง rank แล้วนะครับนะตอนนี้ผมเล่นไปประมาณ 2-3 ตานะครับขึ้นมาเป็น Silver 3แล้วนะครับมากด Enter เข้าไป นะครับแล้วก็พร้อมที่จะเข้าไปเล่นแล้วครับกด Start Matching ครับผมตอนนี้ได้ทีมเรียบร้อยแล้วนะครับก็พร้อมที่จะเข้าไปลุยนะเดี๋ยวผมจะเล่นตัวนี้แล้วกันนะครับตัวที่ผมเล่นถนัดเนี่ยมันมีคนเลือกไปก่อนแล้วเว้ยนะครับเสียดายมากนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมดูบรรยากาศตัวเกมคร่าวๆแล้วกันเราสามารถดูวิดีโอได้นะว่าตัวละครตัวเนี้ยนะครับมันใช้ skill อะไรยังไงบ้างนะครับผมเนี่ยมันจะมีให้เราดูเลยนะครับว่า skill มันใช้แบบไหนนะก่อนที่เราจะเลือกไปเล่นแล้วก็สามารถที่จะมาเช็คได้นะครับว่าเราจะใช้ skill อะไรนะครับผมเอามาช่วยเสริมเข้าไปประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวผมจะเล่นตัวนี้นะครับกดล็อกไปเลยละกันนะครับผมแล้วก็นี่ฮะมันจะมีแบบว่ามาติ๊กเลือกนะก็จะคล้ายๆกับ ROV นั่นแหละนะครับแต่ว่าย้ำอีกรอบมันไม่ได้ลอก ROV มานะครับผมมาเดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านในดีกว่านะมาแววครับผมนี่ฮะภาพสวยเอาเรื่องนะครับบอกเลยนี่โอเค เดี๋ยวผมกดซื้อ item ก่อนนะครับ มาตรงนี้ฮะ เดี๋ยวลงมาด้านล่างตรงนี้แล้วกันนะครับจริงๆเนี่ยมันแนะนำให้ขึ้นบนนะครับผมแต่ว่าแล้วแต่เรานะว่าเราจะไปทางไหนนะครับถ้าเกิดมันไม่มีใคร แบบมาทางนี้นะครับแล้วก็ลงมาได้นะครับผมโอเคเนี่ยบรรยากาศแผนที่อะไรต่างๆนะครับจะคล้ายๆกันนะครับผมประมาณนี้เห็นไหม โอเคครับจัดไปครับนี่แน่ ยิงแรงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ยไอ้ตัวนี้เฮ้ย ไหวหรือเปล่าเพื่อนเดี๋ยวโดนนะโดนนะเพื่อนนี่โอเคครับมาเนี่ยเล่นลื่นๆนะถึงแม้จะเป็นของ store บราซิลก็ตามนะครับสังเกตว่า เน็ตเนี่ยนะครับ ping อยู่แค่41เองนะครับผมเรียกว่าไม่ ping เลยดีกว่านะครับเพราะว่ามันเป็นสีเขียวขึ้นมาเห็นไหม นะครับค่อนข้างโอเคมากๆเลยนะครับเนี่ยก็จะมีคลิปมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ผมว่าภาพมันจะสวยกว่า ROV นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดใครเคยเล่นของ store จีนนะครับผมบอกเลยว่าโอ้โหภาพสวยมากนะครับมันอัปเดตไปไกลแล้วนะครับผม อันนี้เนี่ยมันเพิ่งมาไงตัวนี้มันเหมือนตัวไหนวะ ผมไม่ใช่เซียน ROV นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็บอกผมได้นะครับว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันเหมือนตัวไหนในเกม ROV นะครับเนี่ยครับเดี๋ยวพาเดินสำรวจนะครับพื้นที่หน่อยเนี่ยก็จะคล้ายๆกันหมดเลยนะลื่นๆเห็นไหม store บราซิลแต่ว่ามาเล่น store ไทยก็ลื่นมากแถมยังแบบว่าไม่ต้องต่อ VPN ด้วยนะครับตอนแรกผมก็เอะใจอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะมันจะต่อ VPN แล้วเหรอวะแต่พอเอาไปเอามาแล้วไม่ต้องต่อนะครับอุ้ย เอ้าเพื่อน ตูมนี่แน่เอาชุบชุบชุบอุ้ยอุ้ยไม่ตายไม่ตายอุ้ยแต่ผมจะตายเองอู้มากัน3ตัวกำลังจะฆ่าตัวนี้นะครับ <laughs> กลายเป็นว่าตายเองซะงั้นนะฮะจะฆ่าเขาลงไปล่างครับผมเฝ้าล่างเฝ้าล่างตัวนี้ไม่ค่อยถนัดเลยว่ะ แต่มันยิงแรงเอาเรื่องนะจริงๆแล้วนะครับเราจะต้องจัดการมันนี่แน่ชุบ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 นี่โดนแน่เพื่อนโดนแน่ไอ้ตัวนี้เล่นไม่เป็นแน่เลยว่ะดูท่าแล้วครับ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวผมจะตายเองแหมมันมาช่วยพอดีโอ้โห ไปลุยต่อครับ สังเกตด้านบนนะฮะโอ้กำลังบุกกันมันเลยครับนะตอนนี้ <laughs> โอเค ผมมาล่างก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพยายามดันป้อมให้มันเสร็จก่อนแล้วค่อยไปช่วยเพื่อนอีกทีหนึ่งนะครับผมว่าเกมนี้ดูท่าทางแล้วไม่น่าจะไหวนะครับ เพราะว่า ทีมฝั่งผมเนี่ยค่อนข้างจะแจกมากๆนะครับ และหลายคนน่าจะเป็นมือใหม่ด้วยแหละ น่าจะไม่ไหวนะครับ เกมนี้น่าจะแพ้แล้วแหละนะครับ เพราะว่าตัวผมเองก็ไม่ได้เก่งอะไรด้วยนะครับผม ดูบรรยากาศ gameplay ไปก่อนแล้วกันนะครับคร่าวๆอุ๊ย อีแน่ อุ้ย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 นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่อะไรอะอะไรอะ โดนแรงนะเพื่อน โดนแรงนะเพื่อน นี่แน่ นี่แน่ เออ นี่แน่ เอาไปอีกกิน นี่แน่ เออ อุ้ยอุ้ยโอ้โห เรียบร้อยเลย ไอตัวนี้แม่งเข้ามาซ้อนทีหลัง ดูครับฝั่งผมอ่ะ มันเล่นเหมือนเล่นไม่เป็นน่ะนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวเอาเนี่ย เรียบร้อย 19-6 ครับ อุ้ม นี่แน่ โดนผมฆ่าตายอีกรอบนะฮะ <laughs> ดูฝั่งผมนะ ตายกันกี่ตัวเนี่ย โอ้โห 5-0 6-0 6-0 จะบ้า โอ้ มันจะไปไหวได้ไงครับทุกท่าน <laughs> เนี่ยดูเขาเล่นดูเขาเล่น อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ยังวิ่งไปต่ออีกอย่าไป ฮัลโหล โอ้โห อะไรวะน่ะ เอายังไง ยังไงเรียบร้อย <laughs> เอาจนกว่าจะไม่ไหวครับ มาดูกันละกัน ว่าผมจะคิวไปได้กี่ตัว หรือว่าจะโดนเขาฆ่าต่อนะฮะอันนี้ เอาดิเพื่อน เอาดิเพื่อน นี่แน่ เออ โอ้โห ไอตัวที่มันเป็นตัวคล้ายๆกับอะไรวะ จำชื่อใน ROV ไม่ได้วะ ถ้าเกิดเล่นดีๆนะครับผมบอกเลยว่า โอ้โห เก่งมากนะครับ เก่งใช้ได้เลยอ่ะ เอาละครับ ไหวหรือเปล่า อีกคนนึงน่าจะออกไปแล้วด้วยนะฮะ โยนเกมกันเป็นว่าเล่นเลยบราซิล อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย ไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆ เออ อย่างน้อยก็คิวได้5ตัวแล้ววะ เออ เอาหน่อยดิเพื่อน คือในส่วนของการพูดนะครับ แบบว่าเสียง NPC เสียงอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็จะเหมือนกันกับ ROV นั่นแหละนะครับผม เรียบร้อย เออ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตัว gameplay เนาะนะครับผมคร่าวๆนะ ถึงแม้ว่าผมจะไม่ชนะก็ดู gameplay เอาละกันนะครับ อย่างที่บอกไปว่าผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับ ไม่ใช่เซียน ROV หรือว่าเซียนเกมแนว MOBA สักเท่าไหร่นะครับ พอเล่นเป็นบ้างนะครับ นิดๆหน่อยๆโอเค นี่ครับไอตัวนี้ก็เป็น MVP ทีนี้ก็กลับมาที่หน้าเมนูตัวเกมนะครับ ในส่วนของตัวฮีโร่เนี่ยก็อย่างที่ผมพาดูนั่นแหละนะครับเนี่ยจะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็มันจะแบ่งประเภทชัดเจนนะครับ ว่าตัวไหนเป็นตัวแท้งนะครับ ตัวไหนเป็นตัวยิงไกลอะไรก็ว่าไปนะครับผมประมาณนี้นะ ส่วนต่อมาเนี่ยนะครับไอเมนูนี้นะครับก็คือเป็นเมนูที่จะให้เราใส่พวกเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับในส่วนของตัวละครนะครับไม่ว่าจะเป็นการวาร์ปหรือว่าการใช้อีโมจิอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็มาปรับในส่วนตรงนี้นะครับผมประมาณนี้นะ ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว rune นั่นเองนะครับผมเราสามารถที่จะมาทำการมาดูได้นะครับแล้วก็ตัวไอเทมนะครับก็กด go เข้ามาแล้วก็สามารถสลับสับเปลี่ยนได้เลยครับว่าเราจะ modify แบบไหนนะครับจะให้ตัวละครเนี่ยมันใช้ไอเทมอะไรก่อนนะครับก็ว่ากันไปนะอันนี้ก็ใครที่เคยเล่นเกมแนว MOBA อยู่แล้ว น่าจะเข้าใจกันดีนะครับส่วนไอ้เจ้าตัว rune ตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็สามารถมาเลือกได้หรือว่าจะกดทำการอัปเกรด rune ได้เลยนะครับเห็นไหมมันจะมีให้เรามาอัพเลเวลอยู่นะครับแต่ว่าผมจะมาใช้ตัวนี้นะครับเพราะว่าผมถนัดไอ้เจ้าตัวนี้ตัวไหนวะเดี๋ยวก่อน จำไม่ได้ว่ะจำหน้าตาตัวละครไม่ได้ทั้งนั้นนะครับไอ้เจ้าตัวนี้นะครับที่ผมเล่นนะฮะผมชอบตัวนี้นะครับเพราะว่าจากที่เข้ามาลองเล่นก็คือตัวนี้แหละนะครับผมนี่แล้วเราก็เข้ามาใช่ป่ะกด go มานะครับนี่มาดู rune นะครับเราจะเอา rune ไหนนะครับใส่อะไรยังไงก็มาดูได้นะครับแล้วก็กดอัปเกรดก็คือกดเข้ามาตรงนี้แล้วก็ใช้แต้มในส่วนตรงนี้ครับการอัพเลเวลนะครับก็ level up ไปได้เลยเห็นไหมครับมันก็จะอัพตัว rune เข้าไปนะครับผมแค่นี้นะ นะครับไม่ได้ยากอะไรนะครับผมส่วนนี้ก็จะเป็นการใช้ไอเทมอะเนาะนะครับแล้วก็มาดูได้ว่าเราจะเอาไอเทมไหนนะครับไปใช้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะว่าชอบไอเทมไหนยังไงนะครับมันไม่มีผิดถูกอะนะครับผม ส่วนต่อมานะครับก็จะมีเมนูนี้นะครับอันนี้ก็จะคือเป็นเมนูกระเป๋าอะนะครับก็มาดูได้นะครับว่าในกระเป๋าเรามีอะไรถ้ามันมีกล่องอะไรเงี้ยให้เรามาเปิดใช้ก็ลองมาเปิดดูนะครับเนี่ยอย่างนี้น่าจะเป็นตัวละครนะครับที่แบบไม่ใช่ตัวละครดิเป็นการ์ด นะครับผมไม่ใช่ตัวละครส่วนต่อมาก็ด้านบนเนี่ยนะครับเราก็กดเข้ามาดูได้อันนี้จะเป็นพวกเมนูการแจ้งเตือนต่างๆว่าเราสามารถที่จะเข้ามาเช็ครับของรางวัลในส่วนตรงไหนได้บ้างนะครับแล้วก็มากดรับไปเรียบร้อยเห็นไหมเนี่ยครับก็กดรับเนี่ยแล้วก็มีแบบว่านี่ครับให้เรามาได้ของรางวัลตรงนี้ครับส่วนอันนี้นะครับที่มันขึ้นเป็นรูปกล่องของขวัญเนี่ยนะครับก็จะเป็นแบบว่า ตัวพาร์ทนั่นเองนะครับผมมันจะมีด้านบนก็คือสายฟรีเนาะด้านล่างก็คือสายเติมนั่นแหละนะครับกด claim all ไปก่อนนะครับอันนี้ผมจะได้ในส่วนของ ตัวสายฟรีนะครับมันก็จะมีแนะนำนู่นนี่นั่นไปนะครับอ๋อตัวฟรีเหรอตัวนี้มันคือตัวไหนวะเนี่ย โอเคนะครับก็อย่าลืมเข้ามาเช็คอย่าลืมเข้ามาตรวจสอบแล้วกันนะครับมีของแจกฟรีๆอยู่อันนี้ครับนี่ก็กดรับไปได้เลยเปิดไป ได้อะไรไม่รู้นะครับผมเนี่ยเพียบเลยนะ นะครับอย่าลืมเข้ามาสำรวจนะของพวกนี้นะครับผมอย่างน้อยๆมันก็แจกให้เราฟรีนะครับแล้วก็อีเวนต์นะมาสำรวจได้นะครับว่าณตอนนี้ตัวเกมเขามีอีเวนต์อะไรนะครับเนี่ยอีเวนต์เยอะแยะเลยนะครับผมส่วน store ไทยผมยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันจะมาเมื่อไหร่นะครับแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยในส่วนของ store บราซิลเนี่ยก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องใช้ VPN ก็เล่นได้เพราะฉะนั้นใครที่ชอบนะครับเกมสไตล์ ROV อยู่แล้วนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นต้นตำรับ ROV เลยนะครับลองมาเล่นเกมนี้ดูนะครับผมยังไงก็คลิปนี้นะครับผมจะเอาบรรยากาศมาฝากไว้เท่านี้นะครับถ้าเกิดว่ามันผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะว่าเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าคลิปนี้เนี่ยก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยกันละกันนะครับไปละว่าเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีทุกคนครับ